เดตนะคะในเรื่องของโรงพยาบาลริมแม่น้ำตำนานของหญิงจอจานนะคะในการวรรณบีนะคะวรรณบีในการเป็นพระมารดาแห่งวงการแพทย์คือเคยสังเกตไหม ว่าทำไมจอจานเนี่ยเขาไม่เรียนแพทย์แต่เขาเรียนวิทยาศาสตร์แต่อันนี้ขอล้ำเลิกนิดนึงนะเพราะว่าตามที่มี่ได้ฟังจากลุงสนามหลวงนะคือเขาก็พูดแนวนองว่าคือบ้านเนี้ยเวลาที่มีการเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะทำการ เอ่อเหมือนกับ ชดเชยในสิ่งที่ตัวเองเจ็บป่วยเพื่อที่จะให้มันเสริมบุญหรือว่ามาหักล้างกันก็คืออย่างในเคสของ เอ่อทีปังกรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่าเขาก็จะไปทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความ ความเจ็บป่วยของทางทีปังกรเนี่ยแหละเพื่อจะให้ เอ่อผลบุญหรืออะไรกัน ผลบุญหรืออะไรเนี่ยทำให้อาการของทีปังกรเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้นในเคสของเอ่อจอจานนี้ก็เช่นกัน ในเมื่อเขาเจ็บป่วยในลักษณะแบบนี้นะอย่างที่ทุกคนรู้อาการหนักมากนะคะก็คือ น่าจะเป็นภูมิแพ้ตัวเองด้วยหรือเปล่านะเป็นน่าจะเป็นภูมิแพ้ตัวเองด้วยทำให้บางครั้งเนี่ยก็ก็บวมบ้างยุบบ้างอะไรอย่างเงี้ยสลับกันไปมาบางครั้งก็อาจจะทรุดหนักอะไรแบบนี้น่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเนี่ยแหละ ภูมิแพ้ตัวเองอะไรลักษณะนี้ทีนี้เนี่ย ทางลุงสนามหลวงก็ได้พูดนะคะบอกว่า ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคแบบนี้อยู่แล้วไงก็เลยพยายามที่จะเน้นไปในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็พยายามที่จะสร้าง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ โครงการหรืออะไรให้มันมีการวิจัยในเรื่องของโรคที่ตัวเองเป็นอยู่เพื่ออะไรจริงๆแล้วไม่ได้เพื่อประชาชนแต่เพื่อที่จะเอามารักษา ตัวเองนั่นแหละ ก็คือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของแต่ละคนที่ ตัวเองเนี่ยเอ่อเจ็บป่วยอยู่ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางจอจานเนี่ยเลือกที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนั้นรู้สึกลุงสนามหลวงจะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ จอจานเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบศิลปะมากเลยนะ แล้วมี่จำได้มี่ก็จำได้ว่าเราก็เคยเห็นว่าเขาเนี่ยเอ่อทำการวาดหรืออะไรเนี่ยสารวนอยู่กับศิลปะคือเป็นคนที่ชอบแสดงออกทางด้านนี้ด้วยนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะไปเจาะที่ศิลปะได้เพราะอะไรมีสาเหตุอันนี้ลุงสามลุงสนามหลวงเคยให้ ความคิดเห็นไว้นะคะเพราะว่า เอ่อทางพระเทพเนี่ยเขาไปจับเรื่องศิลปะแล้วเห็นไหมคะไอ้วาดรูปแว่นแก้วอะไรของเขานั่นแหละ เอ่อแต่งหนังสือหรืออะไรก็คือคล้ายๆว่าเอ่อทางพระเทพเนี่ยจะไปจับทางด้านดนตรีนะคะแล้วก็ศิลปะอะไรไปแล้วซึ่งเขาบอกว่าไม่อยากจะให้มันซ้ำกันอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าทาง ลุงสนามหลวงเนี่ยแซวกันเล่นหรือเปล่านะคะก็คือก็เลยกลายเป็นว่าทาง จอจานเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้มีโอกาสในการแสดงออกถึงศิลปะเพราะเดี๋ยวจะไปทับซ้อนกันระหว่างอีกคนนึงก็เลยออกมาทางด้านของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคหรืออะไรแบบนี้เพื่อช่วยหนุนในเรื่องของการเจ็บป่วยของตัวเอง แล้วตอนนี้ก็มาหวยลงตรงที่ว่าเขาพยายามเนี่ยมุมานะในเรื่องของโรค ของ ของสัตว์อ่ะเห็นมีการผ่าตัดหมา ทำหมัน นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าเนาะที่เขาได้ออกมาพูดว่า ประเทศไทยพังแน่อะไรนั่นน่ะที่ที่มีคนเอามาล้อนั่นแหละอันนี้แหละน่าจะเป็นพื้นฐานว่าเออทำไมเขาจะต้องเรียน วิทยาศาสตร์นะคะก็มาดูกันต่อ เขาก็บอกว่าเออสงสัยกันไหมว่า หญิงจอจานเนี่ยทำไมถึงได้แสดงความสนใจทางด้านวงการแพทย์มาโดยตลอดแต่ไม่เรียนทางด้านการแพทย์เลยจบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์แล้วก็วานาบีในการสร้างโครงการต่างๆเกี่ยวกับการแพทย์สาธารณสุขมากมายยัดเยียดให้ตัวเองเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษสอน อ่านักศึกษาแพทย์หลายๆสถาบันเลยสอนมาตั้งแต่กี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็ไม่รู้แหละ แต่พอถึงเวลาที่จะต้องเคลมถึงเครดิตตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไปเรียนแพทย์โดยตรงแต่กลับไปเคลมทางด้านสัตวแพทย์แทน แต่ก็ไม่วายที่จะต้องวนเวียนกลับมาสู่วงการการแพทย์เรื่อยๆเลยถึงแม้ว่าเวลาจะหาคนคู่ใจก็ต้องกลับมาวนเวียนที่ความเป็นหมออีกเช่นเคย เช่นหมอนอหนูในตำนานรักแห่งท่าพลานนกแล้วก็หมอชอช้าง ในตำนานหมอ แอล จี แล้วก็มีการบวชด้วย หากจะต้องมีการอ้างว่าจอจานเนี่ย เอ่อไม่เก่งหรือเปล่าไม่สามารถเรียนแพทย์ได้เขาก็บอกว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ประเด็นนะเพราะว่ามันเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าตระกูลจอจานเนี่ยอยากจะได้อะไรต้องได้อยากจะได้เอ่อ เขาเรียกว่าปริญญากี่เข่งเนี่ยก็สามารถทำได้นะซึ่งมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลย เอ่อไอการเคลมอัจฉริยภาพเนี่ยคือจะเอาที่ไหนก็ได้ทุกสาขามีให้หมดอยู่แล้ว ดังนั้นเรื่องที่จอจานเนี่ยจะไม่เข้าเรียนแพทย์เนี่ยมันมีที่มาที่ไป บอกอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งซึ่งก็คือนายแพทย์สสจูเนียร์ได้มีการเล่าเอาไว้ว่าสสจูเนียร์เนี่ยแกเป็นลูกชายของสสซีเนียร์ ซึ่ง ก็คือหมอที่ได้รับการยกย่องแล้วก็เคารพจากวงการแพทย์ในเมืองไทย แล้วก็เคยปฏิบัติงานในคณะของการชันสูตรศพลุงนอนหนูด้วย ซึ่งก็คือใครอันนี้แปลไม่ออกนะ เออ แล้วก็บอกว่าสสจูเนียร์ได้เล่าว่าขณะที่จอจานกำลังจบม.ปลาย แล้วก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ทางวังจอจานก็พยายามที่จะติดต่อให้หญิงจอจานเนี่ยเข้าไปเรียนที่โรงพยาบาลริมน้ำให้ได้เลย คือสานต่อตำนานต่างๆของปู่ที่ได้พยายามที่จะเคลมว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการแพทย์ของประเทศไทย แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย สส นายแพทย์สส ที่เป็นซีเนียร์เนี่ยผู้ผ่าศพลุงนอหนู และอาชีพการงานก้าวหน้าก็ได้ขึ้นเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในภาควิชาอนาโตมีหรือว่ากายวิภาคของโรงพยาบาลริมแม่น้ำแห่งนั้น ได้ประกาศก้องกลางที่ประชุมเลยว่าวิชาการผ่าอาจารย์ใหญ่นั้นสำคัญมาก แม้แต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถ้ารังเกียจอาจารย์ใหญ่ก็จะไม่สามารถเรียนแพทย์ได้ เป็นการบอกไกลๆว่าจะไม่รับหญิงจอจานนะ ถ้าจะมาทำดจรแบบ คล้ายๆว่าสูงส่งจะไม่แตะในเรื่องของอาจารย์ใหญ่นะในการให้ความรู้อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าร่างของอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ก็เลยไม่แน่ใจว่าจอจานเนี่ยอาจจะถือตัวหรือเปล่านะในการแตะต้องเนื้อตัวของของของร่างอาจารย์ใหญ่ที่มาจากบุคคลธรรมดาอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยบอกว่าถ้าทำแบบนั้นไม่ได้เนี่ย แต่ต้องอาจารย์ใหญ่ไม่ได้เนี่ยก็น่าจะมาเป็นหมอไม่ได้ ทำให้หญิงจอจานเนี่ยจึงดันด้นไปเรียนวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแถวทุ่งนาในสมัยนั้น ซึ่งทางนายแพทย์สสจูเนียร์เนี่ยแกเล่าให้ฟังเรื่องนี้ออกมาลอยๆ ตามประสาคนสูงอายุในระหว่างการประกอบพิธีพระราชทานอาจารย์ใหญ่ แล้วก็คนที่เล่าเนี่ยเขาอยู่ใกล้ชิดก็เลยได้ยินมาเต็มสองหูนะคะ อันนี้หลายๆคนเนี่ยเดาออกไม่เอ่ยว่าคุณหมอท่านนั้นเนี่ยคือคุณหมออะไร ซึ่งพอเราเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่ารู้จักดีเลย ถ้าเกิดว่าใครคร่ำหวอดอยู่ในโรงพยาบาล หรือว่าอยู่ในสายของหมอเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าหมายถึงใคร แต่อันนี้เนี่ยคือมี่ต้องขอบอกก่อนว่ามี่ไม่รู้นะ เพราะว่าชื่อนายแพทย์เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ มีความรู้ความ เขาเรียกอะไรค่อนข้างเนี่ยใกล้ชิดอะเนาะทางการแพทย์อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เดาไม่ออก นะเพราะฉะนั้นขออภัยด้วย ทีนี้มาเพิ่มเติมในเรื่องของหมอนอหนู หมอนอหนูเนี่ยตามที่มี่ได้เกริ่นไปตอนแรกไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนได้ฟังหรือเปล่าที่เราบอกว่าหมอนอหนูเนี่ย เป็นหมอที่ถวายการรักษา ทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเป็นเป็นเป็นมือหนึ่งเลยอ่ะเป็นแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสมอง ทีนี้เนี่ยหมอนอหนูเนี่ยเขา ได้อยู่ในช่วงสุดท้ายของการถวายการรักษาก็คือใกล้ชิดเลยเพราะฉะนั้นในวันที่เกิดเหตุคืนวันสวรรคตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหมอเขาก็จะรู้ทั้งหมดเลยว่าบรรดาลูกๆเนี่ยมาจูบลามาหอมลาอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่กลับกลายเป็นว่าหมอเนี่ยดันไม่รักษาคนความลับของคนไข้ แต่กลับเอาไปยืนเล่าในในวัด ในวัดซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่รู้จักกันอ่ะก็คืออาจจะด้วยความรู้จักมักคุ้นไปปฏิบัติธรรมด้วยกันอะไรลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็เลยทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจอาจจะมีการถามกันก็ได้ใช่ไหมคะว่าเออ เออในช่วงท้ายเนี่ยกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเออเป็นอาการยังไงแล้วลูกๆเนี่ยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอก็เล่า ทีนี้ตอนเล่าเนี่ยก็หมอเขาก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ทีนี้พอถ่ายคลิปเนี่ยเออเหมือนกับคล้ายๆว่ามัน หลุดออกไป นะคะหลุดออกไปหลุดออกไปแล้วก็ไปเข้าหูในวัง หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีหนังสือเนี่ยไล่หมอนอหนูคนนี้ออกไป ไล่หมอนอหนูออกไปปุ๊บแล้วก็มีข่าวว่า ถูกสั่งถูกบีบให้ไปบวชด้วยซ้ำ นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยเข้าใจแล้วเนาะว่าหมอนอหนูเนี่ยมีปูมหลังมายังไงมาฟังกันต่อเขาบอกว่าเพิ่มเติมในเรื่องของหมอนอหนูซึ่งเป็นตำนานหมอบวช คนที่สองซึ่งอย่างที่มีพูดแล้วพูดไปแล้วนะคะว่าเขาน่าจะถูกบังคับให้บวช ที่โดนปลดฟ้าผ่าหลังจากที่มีคลิปหลุดตอนที่ หมอนอหนูเนี่ยกำลังเล่าฉาก วินาทีสุดท้าย ในชีวิต ของทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยแหละให้สาธารณชนฟังก็คือไปเล่าในวัด แล้วก็บอกว่า แล้วหลังจากนั้นก็ต้องจบชีวิตของการเป็นศาสตราจารย์แพทย์เกษียณด้วยการไปบวชตลอดชีวิตเลย สาเหตุที่แกไม่โดนสั่งซ่อมไปมากกว่านี้หรือว่าไปนอนอยู่ในบ่อจระเข้ ทั้งที่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยทำให้บรรดาสมาชิก ของ ครอบครัวเนี่ยพิโรธมากเลยก็คือแน่นอนเอาเรื่องของพ่อเขาไปเล่าให้ฟังนะคะว่าเออในนาที ที่สวรรคตเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครอบครัวโมโหมากนะพวกบรรดาลูกๆอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเหตุผลก็เพราะอะไรก็เพราะว่าหมอนอหนูเนี่ย แกเนี่ยรับใช้ทางกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมาอย่างยาวนานเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงมาก่อนอันนี้แน่นอนนะคะเพราะว่า หมอนอหนูเนี่ยเป็นแพทย์ ที่เกี่ยวกับทางด้านสมองซึ่ง จะบอกง่ายๆว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องไว้ใจพอสมควรนะที่จะสามารถที่จะดึงมือหมอหมออันดับหนึ่งอ่ะหมอมือหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็มีคนนี้เนี่ยแหละแล้วถ้าเกิดว่าทำอะไรบุ่มบ่ามเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้สูญเสียแพทย์ไปเพราะฉะนั้นก็เลย ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะว่าเออก็ให้อภัยอะไรประมาณนั้น แล้วก็รับใช้กันมานานด้วยซ้ำเขาบอกว่าแต่ประเด็นที่ชวนให้ขนหัวลุกก็คืออะไรก็คือหมอเนี่ยหมอนอหนูเนี่ยตอนที่เป็นอาจารย์ที่โรงพยาบาลริมแม่น้ำเนี่ย หมอนอหนูเนี่ยจะเน้นให้ลูกศิษย์เนี่ยฟังเสมอเลยทุกคนที่มาโรงพยาบาลด้วยอาการปวดหัวอ่ะถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยจะรู้เลยว่ามี่เนี่ยพยายามที่จะพูด ว่า ถ้าคุณมีอาการที่ปวดหัวแบบชนิดที่ไม่เคยปวดมาก่อนเนี่ยให้สันนิษฐานไว้เลยว่ามันน่าจะเป็นอาการมาจากทางสมองเช่นเส้นเลือดตีบหรือว่าเส้นเลือดเนี่ยโป่งพองในสมองซึ่งเป็นอาการเดียวกับทางองค์พาเลย ถูกไหมคะเราเคยพูดไปแล้วว่าตื่นนอนมาแล้วปวดหัวมากๆเลยปวดจี๊ดเลยเหมือนไม่เคยปวดมาก่อนปวดหนักที่สุดในชีวิตอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกก็ได้รวมทั้งแขนขาอ่อนแรงอะไรพวกนี้ให้ รีบไปเอ็กซเรย์ไปไป ไปไปบอกหมอนะว่าอาจจะต้องการ เอ็ม อาร์ ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้ามันดูผิดปกติเราไม่เคยมีอาการอะไรพวกนี้อันนี้คืออันตรายมาก ทีนี้เขาเลยพูดบอกว่า หมอนอหนูเนี่ยจะบอกตลอดเลยบอกกับทุกคนเลยว่า ให้ ให้ทำการตรวจคนไข้นะคะก็คือให้ทำการส่องดูตาทุกครั้งเลยก็คือคนที่เรียนทางการแพทย์ก็คงจะเดาออกนะว่าเออถ้าส่อง อ่าเอาไฟฉายส่องไปที่ตาของคนไข้อะไรเงี้ยมันจะสามารถ ดูในเรื่องของภาวะหลอดเลือดสมองได้อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเนอะเราเราไม่ได้เป็นหมอเราก็เลยไม่รู้ เขาเลยบอกว่าเนี่ยคือคล้ายๆว่าพยายามที่จะ เอ่อไม่ละเลยอาการทางสมองไงคือถึงแม้ว่าคุณจะปวดหัวมาก็แค่นั้นแต่ก็จะพยายามสอนเอ่อหมอฝึกหัดทุกคนเลยว่าให้ทำแบบนี้ให้ส่องดูตาด้วยไม่ละเลยทางอาการสมอง แต่ว่าวอแหวนวอแหวนในที่นี้คือใครเอ่ยทุกคนจะเดาออกหรือเปล่านะวอแหวน เขาบอกว่าแต่ว่าวอแหวนเนี่ยไม่ว่าจะปวดศีรษะกี่ครั้ง ผมก็จะส่องไปที่ตาทุกครั้งเลย แต่โอ้พระเจ้าหมอที่เคยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ดูแลในเรื่องของหลอดเลือดในสมอง ของวอแหวนกลับโดนวอแหวนเนี่ย สั่งให้ไปบวชตลอดชีวิตก็คือด้วยความกริ้วว่างั้นเถอะ อ่าเอาเรื่องในครอบครัวเนี่ยไปแพร่งพราย เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนจะละละเว้นโทษในการลงไปในบ่อจระเข้หรือว่าอุ้มหายไปแล้วเนี่ยก็คือลาออกไปคือบีบไล่ออกไปแล้วก็ให้ไปบวชตลอดชีวิต ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเวรกรรมเนี่ยมีจริง ถัดมา เพียงแค่หกปี เจ้าหญิงนกฮูกลูกสาวของวอแหวนก็จะจากไปด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก ตามที่หมอนอหนูเนี่ยทาสผู้ซื่อสัตย์เคยระแวดระวังเอาไว้ตลอดเวลาก็คือ เอาง่ายๆว่านอหนูเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลคนในตระกูลนี้เพราะว่าเขาเป็นแพทย์มือหนึ่งว่างั้นเถอะก็เนี่ยแหละก็คือวอแหวนเนี่ยโมโหมากก็เลยขับออกไป ขับออกไปแล้วก็ให้ไปบวชตลอดชีวิตซึ่งถ้าจะบอกเป็นนัยยะก็คือ นิทานเรื่องนี้กำลังสอนให้รู้ว่าเนี่ยเพราะความที่ว่าตัวเองเนี่ยโมโหแล้วไล่เขาออกไปไปให้เขาบวชตลอดชีวิตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหมอนอหนูยังอยู่ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะถึงอาการทางสมองก็ได้ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ใครเป็นแพทย์ประจำตระกูลอาจจะมีการละเลยอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ นะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละ อ่าทางตลาดหลวงเขาเอามาเล่าให้ฟังเขาพูดแนวนองว่ามันเหมือนกับเป็นเป็นเวรกรรมหรือเปล่านะคะที่ไปทำกับหมอนอหนูจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือลูกสาวตัวเองก็ย้อนกลับมาใน ภาวะที่หมอนอหนูเนี่ยเคยระแวดระวังให้ คนในตระกูลนี้มาโดยตลอด แล้วก็บอกว่า สุดท้ายนี้วอแหวนเนี่ยก็คงจะต้องทำตามคำแนะนำก็คือให้ระแวดระวังในเรื่องอาการสมองแล้วก็ให้ส่องตาตลอดนะคะถ้าเกิดมีภาวะที่มัน ไม่ค่อยชอบมาพากล นะคะแล้วก็บอกว่าตามที่หมอนอหนูเนี่ย หรือว่าตอนนี้จะเรียกว่าเป็นพระภิกษุนอหนู แต่ทีนี้เนี่ยพอมี่อ่านจบแล้วมี่ลองมาดูในความคิดเห็นเนี่ยปรากฏว่ารู้สึกว่าเขาจะบอกว่าน่าจะได้รับการอภัยโทษแล้วก็คือลาลาสิกขาบทออกมาแล้วลาลาลาเออเขาเรียกอะไรนะสึกออกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จริงเท็จแค่ไหนไม่ทราบเนาะเพราะว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้แบบศรีรัตน์หรือเปล่าก็คือหลังจากที่ถูกจองจำโกนหัวอยู่บ้านพอเพียงอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ได้รับการปลดปล่อยแล้วนะเหมือนที่เราได้เห็นเขาไปโผล่ที่ภาคใต้นั่นแหละนะอันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยขึ้นอยู่กับวิจารณวิจารณญาณของทุกคนนะเดี๋ยวจะมาหาว่าเออเรามา เล่าความเท็จหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่แต่จริงๆแล้วอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าใกล้เคียงมากเลยในเรื่อง ในเรื่องของข้อมูลทั้งหมดเพียงแต่ว่ามี่ไม่การันตีในเรื่องของ เอ่อไอเนี่ยที่ที่ที่บอกกงเกวียนกำเกวียนอะไรเงี้ยเพราะว่า อันนี้เราเราไม่ค่อยได้เชื่อเท่าไหร่แต่ว่าในเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่โดนไล่ออกอะไรเนี้ยของแท้นะเพราะว่าคลิปในช่องยังมีอยู่เลยถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเอ่อมาสอบถามได้เพราะว่าเป็นเป็นคลิปที่หมอ หมอเอ่อนอหนูเนี่ยแหละเอ่อไปเล่า เล่าในวัดนะคะแล้วก็จะมีจดหมายอะไรพวกนี้ก็คือเอ่อไล่ออกไล่ออกแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ให้กลับไปเหยียบที่เอ่อโรงพยาบาลริมน้ำอีกเลยนะก็คือเหมือนคล้ายๆเนรเทศอะเนรเทศออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกันอีกเลยก็แค้นมากอะไรประมาณนี้ นะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลย แล้วก็ไปทุกวันนี้ยังไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะว่าเอ่อนายแพทย์นอหนูเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่าจุกอกอะ ก็คือเอ่อคล้ายๆว่าเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ถวายความจงรักภักดีแต่สุดท้ายแล้วคือนี่คือสิ่งที่ได้ เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าตลอดเวลาเราจะพูดเลยว่าหมอหยองสารวัตรเอียดอะไรพวกนี้คือยิ่งใกล้เนี่ยคุณจะยิ่งอันตรายเพราะถ้าเกิดว่า ทำให้ไม่ถูกใจแป๊บเดียวหรือว่าพลาดอะไรสักนิดเดียวชีวิตคุณก็อาจจะหาไม่ก็ได้นะคะนี่ก็คือ เอ่อเนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นคนวงในนะคะเหมือนเอ่อหมอหยองอะไรประเภทนี้เออน่ากลัวนะ